สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในคลิปหนึ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอตัวบอทที่ผมได้ทำการพัฒนาขึ้นมานะครับนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจนำไปใช้งานกันดูนะครับ โดยบอทตัวนี้เนี่ยผมได้ตั้งชื่อว่า Bitkub DCA Bot เวอร์ชันหนึ่งนะครับ โดยบอทตัวนี้เนี่ยจะเทรดที่ Bitkub เท่านั้นนะครับ จะมี keyword สำคัญอยู่ keyword หนึ่งก็คือ DCA นะครับเพื่อนๆคำว่า DCA เนี่ยมันย่อมาจาก Dollar Cost Average นะครับเพื่อนๆ โดยบทความที่ผมอยากจะมานำเสนอเพื่อนๆเนี่ยก็คือบทความที่มาจากเว็บไซต์ set dot or dot th นะครับ หรือเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์บ้านเราเนี่ยเขาได้ทำการเขียนบทความว่า DCA คืออะไรให้เราได้ทำการศึกษาด้วยนะครับเพื่อนๆ การลงทุนแบบ DCA เนี่ยมันคือการลงทุนแบบทยอยลงทุนเป็นงวดๆนะครับ เป็นเป็นวันที่เรา fix ไว้อะอย่างเช่น เราสะสมหุ้นเนี่ยเราก็ทำการออมหุ้นทุกๆเดือนนะครับ ต้นเดือนวันที่หนึ่งอะไรเงี้ยเดือนนี้เดือนตุลาคมเดือนหน้าเดือนพฤศจิกาก็ใส่ทุกๆเดือนไปธันวาก็ใส่ไปเงี้ยทุกๆเดือนนะครับไม่ต้องสนใจว่าราคามันจะขึ้นหรือหรือจะลงนะครับเพื่อนๆก็เราก็ทำการเป็นการสร้างวินัยในการออมด้วยแหละเพื่อนๆแล้วก็สิ่งสำคัญนะมันจะมีข้อดีและข้อควรระวังของการลงทุนแบบ DCA ให้เพื่อนๆได้ลองอ่านดูนะครับข้อดีคือเราใช้เงินเงินน้อยนะครับในการเริ่มลงทุนนะครับเป็นการสะสมออมทีละนิดเป็นเดือนๆทีละนิดไปเรื่อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องติดตามข่าวสารหรือราคาหุ้นเลยนะครับก็เพราะว่าเราลงทุนมันแบบ routine ไงเขาบอกว่าได้ผลตอบแทนดีกว่าในช่วงราคาหุ้นขาลง อันนี้จริงหรือเปล่ามันก็ไปพิจารณากันดูนะครับเพื่อนๆส่วนข้อควรระวังคือหนึ่งเพื่อนๆต้องมีวินัยนะต้องมีวินัยก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นหุ้นมันขึ้นหรือว่าบิตคอยน์มันขึ้นไปสูงมากเนี่ยพอถึงเวลาที่เพื่อนๆจะทำการ DCA หรือว่าทำการซื้อเนี่ยก็ต้องซื้อตามระบบนะครับตามวินัยนะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นมันลงไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆต้องคิดว่าเหมือนเราได้ทำการซื้อบิตคอยน์ที่จำนวนเยอะขึ้นโดยใช้เงินเท่าเดิมนะมันต้องคิดให้มันดีมันต้องคิดแบบว่าเราตั้งเป้าไว้แล้วก็ทำการซื้อตามเป้าหมายเป็นวินัยของเราไปนะครับแล้วก็เขาได้เขียนว่าถ้าเกิดหุ้นมันขาขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อ DCA เนี่ยเหมือนเราจะได้หุ้นน้อยไงถ้าเกิดเขาไปแบบว่าเราอ่านเทคนิคแล้วเรากะได้ว่าเออราคานี่เป็นราคาต่ำสุดแล้วเราเอาเงินก้อนก้อนใหญ่ไปซื้อเนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนที่เยอะกว่าการ DCA ในหุ้นขาขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็มันก็มีข้อดีข้อเสียเพื่อนเลือกใช้ แต่ผมแนะนำเพื่อนๆนะคือการลงทุนทุกอย่างเนี่ยควรจะแบ่งพอร์ตจัดสรรให้ดีไม่ว่าจะเป็นพอร์ตลงทุนระยะยาวระยะกลางระยะสั้นนะครับถ้าเกิดเป็นบิตคอยน์ของเราเนี่ยก็อาจจะมีพอร์ต DCA พอร์ต Rebalance พอร์ตเทรด future หรือพอร์ตเทรดสายซิ่งซึ่งอนาคตก็คงจะมีบอทเกี่ยวกับการเทรดพวก future มาแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้งานกันดูแบบที่ผมเขียนขึ้นมามาลองเล่นกันดูนะครับเพื่อนๆในอนาคตเราก็ต้องจัดสรรพอร์ตให้ดีนะครับเนี่ยเราก็มีตัวอย่างนะครับว่าเออการลงทุน ในหุ้นเนี่ยอย่างเช่น Advance หุ้น Advance หุ้น ซี พี โอ หุ้น เอส ซี ซี เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเวลาผ่านไปหลายๆปีเนี่ยจะมีผลตอบแทนยังไง อันนี้ก็เป็นในส่วนของหุ้นไง แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency ของเราเนี่ยมันก็มีเว็บไซต์นะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปดูนะครับก็คือเว็บไซต์ ดี ซี เอ บี ที ซี ดอท คอม นะครับเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆเข้าไปที่เว็บนี้เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าเออในส่วนของ DCA Setting เนี่ยก็จะมีว่าเรามีการลงทุนยังไงบ้างต่อครั้งนะครับผมก็ลองทดลองดูก็คือผมจะใส่เงินไป หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ลงทุน สาม ปีย้อนหลังดูที่ว่ามันจะมีผลตอบแทนยังไง โดยเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลของการ ของราคา Bitcoin ไว้แล้วก็ทำเป็น back test ให้เราดูนะครับว่าถ้าเกิดเรา DCA Bitcoin เมื่อ สาม ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นยังไง โดยถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยมันเยอะไปเพื่อนก็ลองมองว่ามันเป็น หนึ่งพัน บาทก็ได้นะ ไม่ต้องมองเป็นดอลลาร์มองเป็นเงินบาท อย่างเช่น อันนี้คือ หนึ่งพัน บาท ถ้าเราลงทุน สาม ปีเนี่ยเราจะต้องใช้เงินต้นอยู่ที่ สามพัน อ่า สามหมื่นเจ็ดพัน บาทใช่ไหมเพื่อนๆแต่ว่าเมื่อรวมกับพวกอ่า capital gain หรือว่าเป็นส่วนต่างของกำไรที่ราคา Bitcoin มันขึ้นไปเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเลยนะเพื่อนๆคือมันมีการเขาเรียกว่าอะไรเปอร์เซ็นต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงของของต้นทุนของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าโอ้โหค่อนข้างดีนะเมื่อก่อนนะผมก็เคย DCA นะแต่ว่าผมก็อดใจไม่ไหวไงเมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยศรัทธาใน Bitcoin เท่าไหร่หรอกผมก็ DCA ไปได้ประมาณสองปีอะเห็นมันเติบโตมาประมาณสี่เท่าอะผมก็เลยขายทิ้งหมดเลยไงไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาไกลขนาดนี้ถ้ารู้อย่างนี้ก็คงเก็บไว้ยาวๆแหละเพื่อนๆหลังๆมาเนี่ยผมก็เลยโอเคราคาเท่าไหร่ก็ช่างผมก็ซื้อเก็บไว้เลยนะครับไม่ไม่เอาออกมาขายละนะครับ ถ้าเกิดเราทำการ DCA ไปเรื่อยเนี่ยทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือนเนี่ยสะสมไปเรื่อยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่เป็นเงินที่แบบว่าเราเก็บออมอะครับทำงานมาเก็บออมถือว่าได้เงินเดือนเดือนละ สามหมื่น เนี่ยเก็บออมสัก สามพัน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็น หนึ่งพัน บาทก็ได้เพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องเก็บเงินก้อนใหญ่นะครับเราอาจจะเก็บเป็นรายวันก็ได้นะ DCA รายวันซึ่งผมก็เขียนบอทให้มันสามารถ DCA รายวันได้เพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองปรับปรับตั้งได้นะครับให้มันเหมาะสมกับเงินที่เพื่อนๆลงไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าช่วงแรกๆที่เรา DCA มาเนี่ยผลตอบแทนก็ไม่ค่อยดีหรอกมันก็นิ่งๆใช่ไหมแต่ช่วงหลังที่มันราคาขึ้นอย่างหนักเนี่ยเออมันก็จะได้ผลตอบแทนเป็น capital gain เยอะนะครับอะไรแบบนี้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจในส่วนของการ DCA เนี่ยว่ามีประโยชน์หรือว่ามีอะไรเนี่ยเพื่อนก็ลองไปศึกษาใน YouTube นะครับเกี่ยวกับเว็บที่เป็นเกี่ยวข้องกับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาก็จะอธิบายได้ค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆเรามากลับเข้ามาที่บอทของเราดีกว่าตัวบอทของเราเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสี่ไฟล์นะครับก็คือไฟล์แรกก็จะเป็นไฟล์หมายเหตุตัวนี้เนี่ยผมก็ทำการเขียนหมายเหตุไว้ว่าตัวบอทมันจะมี error นะคือผมทำการแก้ไม่ได้อะเพราะว่าทาง Bitkub เนี่ยมันมีปัญหาเวลาผมเขียนมันไม่เหมือนกับ Binance เนี่ยที่มันมันเขียนแล้วมันจบไงแต่ Bitkub มันติดประเด็นนิดหนึ่งในส่วนของเลขทศนิยมนะครับในตำแหน่งที่มีการทศนิยมที่มันน้อยๆอ่ะอย่างเงี้ยทศนิยมของ Bitcoin ของเราเนี่ยมันมันน้อยมากๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขยกกำลังซึ่งเอเลขยกกำลังติดลบเนี่ยมันจะไปมีผลต่อการเข้าออเดอร์คือตัว เอ พี ไอ ของ Bitkub เนี่ยมันจะ error นะครับมันไม่เข้าใจว่าอันนี้มันคืออะไรผมพยายามแก้แหละแต่มันก็ยังแก้ไม่ได้ก็ก็ก็ติดไว้ก่อนแล้วกันเพื่อนๆก็คือผมอธิบายไว้ว่าตัวบอทตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะใช้งานในส่วนของ Panic อ่า Bitkub Panic คือ ถ้าเกิดเพื่อน DCA ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยสมมติว่า DCA สักสิบตัวนะสมมติตัวละสิบบาทสองวันครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งอ่ะสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่เพื่อนนะ DCA ไปแล้วเกิดเปลี่ยนใจอยากขายทิ้งรวดเดียวเลยก็สามารถกดเปิดบอทตัวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวมันก็ทำการขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่อยู่ใน list ที่เพื่อนๆพิมพ์ไว้ในไฟล์นี้เนี่ยมันก็จะวิ่งไล่ขายให้อัตโนมัติเลยนะครับไม่ต้องเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งกดขายทีละเหรียญทีละเหรียญให้มันเหนื่อยนะครับแล้วก็ตัว บอท DCA เนี่ยก็นี่ก็เป็นบอท DCA ครับ แต่ว่าเพื่อนๆต้องตั้งค่าตัวไฟล์ configuration อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ตัวไฟล์ configuration เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็มีแค่ตัว Bitkub เอ พี ไอ key นะครับ แล้วก็ Bitkub Secret Key นะครับ แล้วก็ Line Token ตรงนี้ไม่ใส่ก็ได้เพื่อนจะใส่ก็ใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของ DCA นะครับ ก็จะมี Market นะครับ ว่าจะเป็น Market หรือเปล่า หรือว่าเป็น Limit นะครับ แต่แนะนำเป็น Market ดีละเพื่อนๆ ตัว Limit ก็ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าอาจจะมีบั๊กมีอะไรนะครับ ใช้ Market ไปก่อน เพราะว่า DCA เราไม่จำเป็นต้องอะไรมากใช่ไหมล่ะ เราก็ซื้อทุกราคาอยู่แล้ว เดือนเดือนอาทิตย์หนึ่งซื้อครั้งหนึ่ง เดือนหนึ่งซื้อครั้งหนึ่งก็ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ ส่วนต่อมาคือ time loop ตัวนี้เป็นหน่วยนาทีนะครับ ก็นี้ก็เป็น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นาทีก็ตกประมาณ สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วันบอททำงานทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว symbol นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวคริปโตเคอเรนซีที่เพื่อนๆอยากต้องการใช้นะครับ แล้วก็ DCA amount นะครับ ก็คือจำนวนที่เพื่อนๆต้องการจะเข้าซื้อ Bitcoin นะครับ ห้าร้อย เข้าซื้อ อี ที เอช สามร้อย นะครับอันนี้ก็แล้วเพื่อนๆอยากจะลงทุนนะครับ โดยบอทตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันจะทำงานในการซื้อขายให้เราเป็น loop ๆเป็นรอบๆไปนะครับ ตัวบอทตัวนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับที่เพื่อนๆจะต้องไปโฟกัสมันนะครับ ก็คือเราควรจะเปิดลืมเลยอ่ะ ไม่ไม่ต้องไปโฟกัสมันนะครับ ดูแค่ว่ามันทำงานปกติหรือเปล่า มีเด้งหลุดอะไรไหมนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปเปิดที่ วี พี เอส นกฟ้าที่ผมแนะนำก็ได้นะครับ เปิดควบคู่กับตัวบอทอื่นๆก็ได้ที่ผมเคยแจกไป หรือว่าจะเป็นบอทอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆไปหามาจากโลกอินเทอร์เน็ต หรือว่ามีคนมาแนะนำขายอะไรเนี่ย เพราะว่า วี พี เอส ของผมที่ผมแนะนำไปเนี่ย มันก็เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำเอาบอทหรือว่าโปรแกรมอะไรมา run ทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นบอทของผมนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กดเปิดบอทเลยนะครับ เมื่อกดเปิดบอทเนี่ย ก็จะมีหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี มาเหมือนเดิมนะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปิดบอทก่อน เดี๋ยวผมเปิดให้ดู Bitkub ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่าง Bitkub ในส่วนของเงินนะครับ กระเป๋าเงินนะครับ เห็นได้ว่าผมมีเงินบาทอยู่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆเนี่ยที่จะซื้อก็คือ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยมันไม่มีนะครับ มันมีอยู่ศูนย์ unit นะครับ เมื่อพร้อมแล้วกดเปิดบอทนะครับ เมื่อเปิดบอทเนี่ยก็มีหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี มานะครับ ก็ตรงนี้ก็ให้รอสักครู่นะครับ ตัวบอทก็จะโชว์ parameter setting ให้เราทำการ setting ไปนะครับในไฟล์ configuration ว่าเออมันถูกต้องไหม ถ้าเกิดถูกต้องเราก็ปล่อยให้มันทำงานไป แต่ถ้ามันผิดก็กดปิดบอทนะครับ เมื่อทำงานปุ๊บบอทก็จะเข้าซื้อตัวเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่เป็น บิตคอยน์นะครับ แล้วก็เป็น บี ที ซี นะครับ แล้วก็เป็น อี ที เอช จำนวน ห้าร้อย บาทสำหรับ Bitcoin และจำนวน สามร้อย บาทสำหรับ อี ที เอช นะครับ จากนั้นเนี่ยตัวบอทก็ทำการเข้า loop และเป็น loop นาทีนะครับ อันนี้ก็ สองพันหนึ่งร้อย อ่า สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นาทีนะครับ ก็ loop ไป ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นตัวบอทเนี่ยมันขึ้นสถานะว่า next time to run in สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นาทีเนี่ยนะครับแสดงว่าบอทมันก็ทำงานแล้วแหละ แต่ว่ามันรอรอเขาดาวนะครับ ให้มันถึงเวลาก็ประมาณ สิบห้า วัน แล้วแต่เพื่อนๆเลยไปประยุกต์ใช้จะปรับเป็น DCA วันละครั้งหรือ DCA วันละ สอง ครั้งก็ไปกำหนดเวลานะครับในส่วนของไฟล์ configuration ตรงนี้เนี่ยเป็นหน่วยนาทีนะครับ เพื่อนๆก็ลองคำนวณบวกลบคูณหารกันดูนะครับ แล้วก็ที่สิ่งสำคัญนะที่จะบอกเนี่ยคือบอท DCA เนี่ยมันไม่ใช่บอทที่ที่มันจะต้องหวือหวาอะไรนะครับเพื่อนๆมันเป็นบอทที่เปิดรันยาวทิ้งไว้ครับเพื่อนๆก็ไปหา วี พี เอส แล้วก็เปิดทิ้งไว้นะครับเป็นหนึ่ง หนึ่งบอทหนึ่งพอร์ตนะครับให้เพื่อนๆได้ได้ใช้นะครับเมื่อเปิดบอทตัวนี้เนี่ยก็ไปเปิดบอทตัวอื่นก็ได้นะครับเป็นบอทควบคู่กันไปแล้วก็จัดสรรพอร์ตให้ดีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเวอร์ชันต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการให้มันลิงก์ เอ พี ไอ ไปที่ Google Sheet นะให้มันทำการ input ข้อมูล Data ของการซื้อขายราคาจำนวนนะครับ แล้วก็ อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเพื่อให้เราสามารถ tracking กลับไปได้ว่าบัตรเออมันเข้าซื้อราคาเท่าไหร่ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาสร้างสถิติมาสร้างกราฟอะไรเงี้ยเพื่อดูย้อนหลังในการทำ DCA นะครับเป็นเป็นเหมือนกับการจดบัญชีอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ประมาณนี้บอทง่าย ๆ ครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของของบอท DCA ในการซื้อนะ ส่วน Panic เดี๋ยวผมปิดบอทไปก่อน แล้วเดี๋ยวไป refresh ที่ตัวกระเป๋าตัง Bitkub นะครับอืมเห็นได้ว่า Bitcoin ขึ้นมาละ แล้วก็ ETH ก็ขึ้นมาละเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเปิดบอท Panic นะครับในกรณีที่เพื่อนๆต้องการจะออกเนี่ยก็กด Panic ก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะไล่ขายตัว Cryptocurrency ให้เราเนี่ยตาม list ในไฟล์ configuration นะครับ มันก็จะขายออกไปหมดเลยนะเพื่อนๆตามตามนั้นเลย เป็นราคา market ด้วยนะ เห็นไหมมันก็เริ่มละ มันก็ขาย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 ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง refresh ดูครับว่าตัว Bitcoin กับ Ethereum หายไปไหมโอเค หายไปแล้วนะครับ แปลงเป็นเงินบาทเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆลองดูถ้าเกิดใครชอบบอทพวกแนว DCA หรืออะไรพวกนี้เนี่ย เราก็มาใช้งานกันได้นะครับ หรือจะมาประยุกต์นะครับในส่วนของการตั้งเวลาอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วแต่ความชอบของส่วนตัวของเพื่อนเลยนะ ก็หวังว่าบอทตัวนี้ก็คงจะสามารถที่จะให้เพื่อนๆนะครับสบายมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาโฟกัสการเทรดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมก็คงจะแจกตัว source code แบบนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูผู้ติดตามครบ หนึ่งหมื่น คนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแจก source code อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยต่อไปนะครับ ในระหว่างนี้เพื่อนก็ใช้งานตัวบอทที่เป็นไฟล์ compile ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานบอทอื่น ๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นบอท rebalancing บอท grid บอทอะไรพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเข้าไปที่กลุ่ม ไลน์นะครับ แล้วก็ไปถามในกลุ่มได้นะครับ ก็มีเพื่อนๆเก่งๆ มากมายเลย ตอนนี้ก็กำลัง มีเพื่อนๆที่จะหัดเขียนโปรแกรมอะไรพวกเนี้ยมาแจกแจกกันในกลุ่มก็ก็ดีนะครับก็ยินดีนะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะเรียนโปรแกรมหรือเขียนโปรแกรมเนี่ยก็มาลองถามถามดูในกลุ่มก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตค่อยมาว่ากันอีกทีในส่วนของการเรียนการสอนการเขียนโปรแกรมจากจากผมนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาถึงตอนจบตอนนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปวิดีโอประเภทนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ